Samitivej Podcast. What the Health?
เมาส์ เมาส์เมาส์
เมา
เมาสุขภาพกับหมอค่ะ
เมาส์สุขภาพกับหมอค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ What the Health เมาสุขภาพกับหมอค่ะ
What the hell
ดีใจมากๆเลยค่ะ คุณผู้ฟังค่ะ วันนี้นะคะ อยู่กับระมนคนสวยแล้วก็พิธีกรคู่ขวัญของดิฉันเขากลับมานั่งคู่ดิฉันแล้วคะสวัสดีค่ะ
ก่ลับมาแล้วค่ะ คิมนะคะเภสัชกรหญิงหรรษามหามงคลค่ะ
สวัสดีค่ะพี่คิมหมูไม่เจอกันนานมากๆเลยนะคะตั้งแต่โควิ่ดเนาะเอาละค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่าใช
แล้วตอนนี้นะคะวันนี้เราจะพูดกันเกี่ยวกับเรื่องของที่ทุกคนรู้สึก
เขินนะไม่กล้าพูดอะ topic อะ
พี่ขิมไม่พูดหนูพูดเองหนูชอบมากเรื่องพวกเนี้ยเรื่องวันนี้นะคะเราจะพูดกันเกี่ยวกับเรื่องของ
โอเค <laughs>
sex sex ที่ไม่ใช่แปลว่าเพศแต่เป็น sex ที่เกี่ยวกับเรื่องของปิกาจูปิกาจู
อ่ะค่ะ อี พี นี้เราชื่อว่า
อ่ะ ปลุกไฟรักให้ทัน COUNTDOWN
โอ้โห
เราจะรู้กันว่า
ขนลุก
เราจะแบบว่า อี พี เนี้ยเราจะมาไขข้อข้องใจกันเลยดีกว่าใครที่กำลังมีปัญหาอยู่
แต่เรามาแบบวิทยาศาสตร์นะคะ ไม่ใช่ใช้แต่อารมณ์
อ้าวนี่หนูใส่อารมณ์ไปเต็มเลย
<laughs>
แล้ววันนี้นะคะเราอยู่กับคุณหมอค่ะคุณหมอของเราคือ
นาวาอากาศตรีแพทย์หญิงณัฐยารัชตะวันสูตินารีแพทย์โรงพยาบาล Samitivej ศรีนครินทร์ค่ะ
สวัสดีค่ะเย้สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะคุณหมอคะอันดับแรกก่อนเลยค่ะดิฉันขอถามก่อนเลยรู้สึกชอบมาก
สวัสดีค่ะ
อี พี นี้ชอบเป็นพิเศษนะคะจริงหรือไม่ที่หมดไฟเพราะเล้าโลมไม่เป็นโอ
เอ้ย
๊บเออเปิดประเด็น
อ่ะแล้วที่ผ่านมาล่ะ
ฮะ
ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาทำเป็นแล้วลืมอะไรอย่างเงี้ยหรอ
เออ
เอ้ยไม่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 เดี๋ยวก่อนต้อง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 แยกต้องแก้ก่อนนะที่บอกว่าที่เมื่อกี้ขิมบอกว่าเออ
ค่ะ
sex กับอารมณ์เฮ้ยไม่ใช่นะมันต้องไปด้วยกันนะ
อ่
เอ
เออจะ
าโอเคโอเ
อ
มี sex ได้มันต้องมีอารมณ์ก่อน
ค คือเป็นไฟอย่างเดียว
ค่ะ
ถูกป่ะเออใช่ใช่ใช่เพราะว่า
ไม่ได้มันเป็นเรื่องของอารมณ์จริงค่ะ
อ่า
ต้องเข้าใจว่า sex ไม่ใช่เรื่องข้าวไม่ใช่ไม่ใช่ข้าวที่หิวแล้ว
ค่ะ
อ่า
ที่แบบต้องกินตามเวลา
ค่ะ
ต้องเรียกว่าเออจะมี
เออ
sex ได้มันต้องมีอารมณ์ก่อน
ค่ะ
อันนี้นี่เนี่ยพูดง่ายผู้หญิงนะผู้
อืม
ค่ะ
หญิงเนี่ยผู้หญิงส่วนใหญ่ต้องบอกเลยว่าผู้หญิงเนี่ยการจะมี sex เนี่ยใช้อารมณ์เป็นเรื่องหลักเป็นเรื่องนำเออแต่ว่าถ้าผู้ชายเนี่ยไม่รู้เว้ยผู้ชายเนี่ยบางคนก็บอกว่ามันเป็นเหมือนวัด
อ่า โอเค
ความรู้
วัดเขาเรียกว่าวัดปฏิบัติหรือเปล่าเออที่ผู้ชายมันจะต้องแบบมีมี
อืม ก็ก็ต้องมีอ่ะก็ต้องมีอ่ะเนาะไอพี่ก็อยากจะมีอ่ะน้องเอ้ย
sex มี sex ไอพี่ก็จะมีน้องก็มัวรอไม่มีอารมณ์สักทีใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
ทีนี้ถามว่าทำยังไงที่ว่าหมดไฟจริงๆไม่ใช่นะคำว่าหมดต้องต้องยอมรับว่า sex เนี่ยอาจจะเป็นคู่ก่อนถ้าเป็นคู่ที่ถูกกันเนี่ยคู่ที่รักกันเนี่ยมันก็จะมันก็จะจุดติดง่ายเออเพราะมันรักเพราะมันมี basic ก็คือความฐานเป็นความรักเออแต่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 ก็มาแต่แต่
แตะแตะแหละเนาะแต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 ะเข้ามาละเออ
ไต่ไต่ก็ได้
ก็พร้อมแล้วเพราะมันรักเพราะมันรักใช่ป่ะแต่ที่มันหมดไฟเนี่ยมันเป็นเรื่องของเวลาถ้าเป็นคู่ที่รักกันมานานๆอยู่กันมานานๆเพราะอะไรเพราะบางที
เออ
ต่างคนต่างยุ่ง
อือฮึ
หมอเจอนะคนคนไข้บางคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยมีเดือนละครั้งสองครั้งเพราะผมเหนื่อยอ่ะผมยุ่งอ่ะอ้าวแล้วแล้วยังไงอ่ะแล้วคุณจะอยู่กันคุณคุณอยู่กันเป็นคู่อ่ะคุณไม่ถามคู่คุณเลยเหรอว่าคู่คุณอยากเปล่าใช่ป่ะเพราะฉะนั้นจริงๆบอกว่าคำว่าหมดไฟในเราลมไม่เป็นไม่ใช่เพราะว่าต่างคนต่างต้องแชร์กันก่อนว่าผู้หญิงก็อยากมีได้ผู้ชายไม่ใช่ไม่ใช่ต้องรอผู้ชายมีแล้วผู้หญิงถึงจะ
อืม
อืม
ติดถูกป่ะเออมัน
ค่ะ
อืม
ก็ต้องมันก็ต้องเผื่อใจแล้วก็รอทางฝ่ายหญิงอย่างเลยรอทางฝ่ายชายอย่างเดียวไม่ใช่นะ
ก็คือผู้หญิงก็เป็นฝ่ายลุกได้เหมือนกันแหละอ่าถ้าค่ะ
ใช่ ทีนี้ ถามว่าการเล้าโลมมันมีข้อดีก็คือมันช่วยถ้าบางทีต่างคนผู้หญิงจะเล้าโลมผู้ชายหรือผู้ชายจะเล้าโลมผู้หญิงได้นะไม่มีจำเป็นไม่จำเป็นต้องว่าชายเริ่มก่อนหญิงเริ่มก่อนถ้าเราอยู่ด้วยกันเป็นคู่อ่ะมันก็พยายามเขาเรียกว่าพยายามพยายามเล้าโลมกันหรือทำอะไรกันให้มันอย่าให้ไฟมันดับนะทีนี้คำว่าเล้าโลมเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องบนเตียงอ่ะอย่างว่าการแคร์กัน
อื
การ
ม
รักษาความรู้สึกกันวันอย่างนี้คนนี้เหนื่อยมาทำโน่นทำนี่ให้กันเนี่ยมันก็เป็นการจุดให้รู้สึกว่าเออเรายังมีไฟยังมีความรักกันแล้วเดี๋ยวมันก็จะไปต่อเรื่องบนเตียงเองแหละ
อ
อืมื แต่ถ้าเป็นคู่แบบอื่นที่บอกว่าอ่ะสมมติเจอกันแป๊บๆอยากจะอยากจะจอยเขาเรียกว่าอยากจะ
ม
enjoy ชั่วกันเนี่ยถามว่าถ้าเราถ้าคนนึงพร้อมอีกคนไม่พร้อมกันเล้าโลมหรือเรียกว่าถ้าอย่างนี้เป็นเล้าโลมอีกคนละแบบเขาเรียกว่า
ค่ะ
for play เออ
อือฮึ ค่ะ
อืม
for play เนี่ยมันก็ช่วยทำให้การไปต่อถึง step สอง step สามเนี่ยมันง่ายขึ้นเพราะถ้าผู้หญิงเนี่ยยังไม่มีอารมณ์ยังไม่มียังไม่มีความรู้สึกเนี่ยมันก็ไปมันก็มันไปไม่ได้มันเข้ายากเอาพูดง่ายๆมันเข้ายากเข้ายากเข้ายาก
ไปไม่ได้เออในฐานะเป็นผู้หญิงอะเออมันเข้ายาก เข้ายากมันเข้ายาก <laughs> ชอบคำนี้จังเลย
<laughs> มันเข้ายากมันเข้ายากเราก็
เออมันเข้ายาก
เราก็อันนิดนึงรออาจจะเล้าโลมให้มันให้มันง่ายนิดขึ้นให้มัน
อ่า อ่า
smooth ให้มันอะไรนิดนึง
ค่ะทีนี้หนูถามคุณหมอแบบนี้ว่าหนูอยากรู้ว่าอ่าเรื่อง sex เนี่ยไอมันมีความจำเป็นแค่ไหนกับชีวิตคู่คุณหมอ
เฮ้ยสำคัญสำคัญสำคัญเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเวลาเราอยู่กันเป็นคู่เนี่ยทุกคนเนี่ยถ้ารักกันมันก็มาอยู่กันใช่ป่ะมันไม่ใช่ว่าหมอต้องมีหน้าที่อยู่กับคนคนนี้ถูกป่ะเรารักเราอยากอยู่กับคนคนนี้ sex เนี่ยมันหมอบอกคนไข้ทุกครั้งว่ามันเป็นการสร้างสัมพันธ์
อืม
ครอบครัวไหนที่ sex ห่างๆหรือว่ามันมี bonding ตรงนี้มัน weak เนี่ยเวลามันมีปัญหาเนี่ยมันพร้อมจะแตกเพราะมันรู้สึกว่าอ้าวถ้าอย่างงี้ถ้าถ้าฉันอยู่กับคนนี้อยู่กับใครก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเธอไม่จำเป็นต้องมี
ค่ะ
sex กับเธอมี sex กับใครก็ได้เอ๊ะนั่นมันก็ไม่ใช่ชีวิตคู่
อืมอือฮึ
เออมันก็เป็นแค่เหมือนของกินเล่นชั่วครั้งชั่วคราวถูกป่ะแต่ถ้าเราอยากจะให้ชีวิตคู่ที่มันยืดยาวมันต้องพร้อมที่จะแชร์นะคุณวรมนทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานความคิดความรู้สึกแล้วก็เรื่องบนเตียง
อืม
อือฮึ
เรื่องบนเตียงก็ต้องคุยกันนะเออบางทีบางคนบอกว่าเฮ้ยยูชอบแบบนี้ยูไม่ชอบแบบนี้ก็คุยกันทีว้าอยู่กันอยู่เออก็อยู่กันไปอยู่กันในห้องสองคนไม่มีใครมาอยู่ด้วยนี่ว่าก็คุยดิเออเขาคุยจริงๆมันก็ต้องแชร์กันเพิ่มความสัมพันธ์ของชีวิตคู่ด้วย
สไตล์เนาะเออ ใช่เรานอนคุยอ่ะเราไม่ใช่คนนั่งคุย
sex เนี่ยแหละอืม
อืมอือฮึ
ถ้าอย่างนั้นหนูขออนุญาตเคลียร์คำถามทุกอย่างที่อยู่มีอยู่ในสคริปต์ทิ้งหมดเลยและหนูขออนุญาตถามจากความรู้สึก
แต่จะรู้สึกอะไรจ๊ะ
รู้สึกอะไรอยู่คะ
หนูอยากรู้ หนูอยาก คือหนูนั่งอ่านสคริปต์แล้วหนูมีความรู้สึกว่ามัน basic มากสำหรับคำถามพวกเนี้ย คือมัน basic เกินไปอะ เราลึกเราเลย
อ่า
ด้วยความที่ยุคสมัยเนี้ย เราเลยคำถามพวกนี้ไปละ หนูถามว่าคุณหมอคะ แล้วการใช้อุปกรณ์ช่วยอะ
ไม่แค่อุปกรณ์
เอออ้าวทำไมอะ
คือจริงๆต้องถามก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไปถึงอุปกรณ์ถามว่าถ้ามีของจริงเธอจะไปใช้อุปกรณ์ทำไมวะเออ
อ่านี่ไง หนูกำลังจะ หนูกำลังจะถามแบบนี้ว่า
ถ้ามีของจริงเธอจะไปใช้อุปกรณ์ทำไม
เออเนี่ย
ใช่ไหมเออจริงๆในสคริปต์มันก็มีคำถามที่น่าสนใจเพราะว่าอย่างบางคนบอกว่าชีวิตคู่อ่ะมันก็มีเรื่อง
ค่ะ
sex ใช่ไหมจริงๆคนก็บอกว่าเอ้ sex นี่ต้องมีเฉพาะกลางคืนป่ะวะไม่ใช่นะพร้อมตอนไหนก็มีตอนนั้น
อ่า อารมณ์มา ก็อารมณ์มาอะไรอย่างงี้
ตอนไหนก็ได้
อารมณ์จริงๆอารมณ์มาพร้อมตอนไหนก็มีตอนนั้นจริงๆแล้วก็เรื่องอุปกรณ์เนี่ยเรื่องอุปกรณ์เนี่ยหมายความว่าถ้ามีของจริงอ่ะยูจะใช้อุปกรณ์ไปทำไม
เออ อ่า
อ่าถ้าถ้าแต่ยกเว้นอ่ะยกเว้นยกเว้นมีข้อยกเว้นเหมือนกันเช่นบางครั้งเนี่ยอารมณ์ไม่ได้
อืม
มาไม่ทันอุปกรณ์ยังไม่พร้อมเอ้ยไม่ใช่ของจริงยังไม่พร้อมแล้วก็ใช้อุปกรณ์
ค่ะ
มามาเป็นการเพิ่มสีสันถูกไหมมันเหมือนเป็นการกินข้าวอ่ะถ้าเรากินข้าวกับข้าวเดิมๆเนี่ยเราก็อาจจะเบื่อเบื่อก็เติมรสเผ็ดเติมอุปกรณ์มาช่วยทำให้มันสนุกสนานแต่ไม่ต้องขนาดแส้ไม่ถึงต้องขนาดโซ่อะไรไม่ต้องขนาดนั้น
อืม อืม โซ โซ่แทรกก็จะ แบบ Fifty Shades of
เออ
กุญแจมือ
อ่า
เออ
Fifty Shades of Grey ไม่ต้องมาไม่ต้องมาเออ
อะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องขนาดนั้นเออไอ้แบบนั้นก็อาจจะสุดโต่งไปนิดนึง
โอเค
อ่
แต่ถาม
อ่า
า
ว่าอยากลองก็ไม่ว่าแต่ว่า
มันก็เป็นรสนิยมของแต่ละคนแหละเอาจริงๆแล้วอะ
เออแต่เอา basic basic ก่อนไหมก็คืออ่ะอุปกรณ์มาช่วยเรื่องอะไรบางทีก็อ่ะชอบตรงนี้ก็ใช้อุปกรณ์ช่วยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออก็
ค่ะ ค่ะ อืม มันก็ได้แหละ ถ้ามันไม่ไหวจริงๆ สมมุติว่าถ้า ถ้าเกิดว่าของจริงอ่ะ มัน มันไม่ได้ มันมาไม่ทัน หรืออะไรอย่างที่คุณหมอบอกเราก็สามารถใช้ได้
อืมแล้วบางทีก็ให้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 ผู้ชายนะให้ผู้ชายใช้อุปกรณ์กับเราก็ก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งนะคุณขิม
อืม
เออคือก็บอกว่าสมมติบางคนเนี่ยแฟนไม่อยู่เอาเก็บอุปกรณ์ไว้ใช้ตอนยามของจริงไม่อยู่แต่เวลาของจริงมาเนี่ยเราก็ให้คนที่เขาเป็นเจ้าของเนี่ยก็ใช้อุปกรณ์บ้างก็ได้ก็บอกเขาว่าอันเนี้ยก็สนุกดีแล้วก็เหมือนกับบางช่วงก็ค่อยใช้ตามด้วยของจริงก็ว่ากันไป
ค่ะ อ่า
เออ
มันก็คือการแชร์กันนั่นแหละเนาะ อย่างที่คุณหมอบอกแหละ
ถูก
เราก็บอกกันได้ เราเป็นคนนอนคุยอ่ะ เราอยากได้อะไรเราก็บอกกันเนาะ
ไม่ทำอะไรก็ได้นะ sex เนี่ยทำให้มันให้มัน enjoy แล้วไม่ใช่มัน
อืม
enjoy แล้วก็เปลี่ยนรสชาติเปลี่ยนบทบาท
ค่ะ
เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทุกอย่างที่ทำเนี่ยมันเป็นการสร้างสัมพันธ์
อืม
เราจะรู้สึกผูกพันมากขึ้นกับคนที่เราคุยได้ทุกเรื่องเลยไม่งั้นโอ้โหอะไรวะไอ้นี่ก็เหนียมไอ้นี่ก็ไอ้นั่นก็ไอ้นั่นก็กระมิดกระเมียนแล้วมันจะอยู่กันเป็นคู่ไปทำไมอ่ะขิมเออ
อืมเข้าใจ เอาสุดท้ายค่ะ ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่คุณจะนอนด้วยกัน คุณก็ต้องเปลี่ยนตัวเองให้เป็นเด็กเอ็นให้ได้
<laughs> ขนาดนั้นเชียร์ขนาดนั้นเชียร์
เดี๋ยวก่อน อ่ะ ทีนี้ถ้าเกิดคู่ไหนเขาอยู่กันไปนานๆแล้วเขาเกิดปัญหามันเหมือนเข้ากับว่าเนี่ยค่ะธีมของเราเนี่ยปลุกไฟรักให้ทันเขาดาวจะทำอย่างไรถ้าเกิดปัญหาอ่ะปัญหาฝ่ายชายก่อนค่ะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันดับแรกที่หมอแนะนำง่ายๆเลยนะเปลี่ยนสถานที่
อื
เออ
อืม
ม
ปัญหาที่เจอบ่อยที่สุดที่ทำให้ไฟมอดก็คือลูกแล้วก็งาน
ลูก
เออก็งานถูกป่ะเพราะบางทีห่วงลูกบางคนเอาลูกนอนในห้อง
ค่ะ จริงค่ะ
พอลูกนอนในห้องแล้วฉันจะมีอะไรได้ยังไงวะ
อ่
กลัวลูก
เออกลัว
า
ได้ยินกลัวลูกเห็น
ลูกได้ยินกลัวลูกเห็นเงี้ยเพราะฉะนั้นเป็นสถานที่ก่อน
ค่ะ
ลูกเนี่ยฝากปู่ฝากย่าบ้างก็ได้ถ้าลูกโตแล้วไม่ต้องไม่ต้องเอาไปด้วยทุกครับแต่ว่าอันนะบางคนเดี๋ยวก็จะบอกเฮ้ยฉันอยากพาลูกไปด้วยก็พาไปได้แต่ว่าต้องลืมว่าพวกเนี้ยมันก็จะค่อนข้างจะเป็นคล้ายๆเหมือนก็เหมือนอุปสรรคอะ
อืม ค่ะ
เออทำให้เรื่องอย่างเงี้ย
อ่าอือฮึ
ถ้าเราถ้าเราพร้อมก็คือผู้ชายรับได้ผู้หญิงรับได้ก็โอเค
อืม
แต่ต้องยอมรับว่าเปลี่ยนสถานที่มันก็เหมือนเปลี่ยนบรรยากาศเออไปเที่ยวกันสองคนบ้างชีวิตไม่ต้องผูกกับลูกอยู่ตลอดเวลานะต่อไปก็คือเรื่องของว่าอ่ะสมมตินานๆไปถ้าจะต้องใช้เทคนิคหรือใช้ท่าอะไรพวกเนี้ยก็เปิดทีวีเปิดคลิปดูไป
อืม
<laughs> บางคนท่าเดิม
คือใช้สื่อการสอนให้เป็นประโยชน์
สื่อการสอน
ๆ บางคนท่าเดิม
กรุณา วันนี้กรุณาใช้สื่อการสอน
อ่า
ๆเออบางคนท่า
และคุณ
จ้ะ
เดิมๆใช่ไหมเออก็ใช้ไปโอ้
สามารถเลือกชาติได้
คุณครูนานาชาติ
คุณครูนะ
อ่าวันนี้คุณครูวันนี้คุณครูญี่ปุ่นวันนี้คุณครูฝรั่ง
บาง เออครูเกาหลีใช่ไหมก็ว่ากันไปโอ้ย
อันนี้เราก็เลือกกันได้เหมือนเราดูซีรีส์เกาหลีซีรีส์เหมือนเราดูซีรีส์แหละเออเราก็เลือก
ใช่ ใช่
จ้า
เอาวันนี้อยากดูซีรีส์ไทยหรืออยากดูซีรีส์ต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไป
ใช่ ใช่ แต่ไม่ต้องเปลี่ยนขนาดแต่ไม่ต้องเปลี่ยนไซส์เออใช่ป่ะ
อ่า โอเค อ่ะทีนี้ค่ะคุณหมอคะถ้าเกิดว่าเมื่อเวลาที่เราเหนื่อยมากๆเมื่อกี้คุณหมอพูดอะเมื่อมือเหนื่อยมากๆลูกก็นะงานก็นะนู่นนี่นะมันหมด
อืม
passion อะ
อืม
พอมันหมด passion เงี้ยเรื่อง sex มันหมดไปด้วยอย่างเงี้ยคุณหมอเราทำยังไงอะ
ทำพูดอย่างนี้ต้องต้องวัดใจต้องวัดใจว่าถ้าถึงจุดหนึ่งสมมติอะคนที่หมดคือใครอะถ้าเป็นฝ่ายหญิงหมดแล้วผู้ชายเขาไปมีมีข้างนอกเนี่ยเรารับได้ปะ
เราก็รับไม่ได้ไง
เออ
ตายสิคะตายกันไปข้างสิคะ
ตายกันไปข้างใช่ไหมต้องตายกันไปข้างเพราะฉะนั้นถ้าถึงอย่าถ้าเราคิดว่าเราไม่อยากให้ไปถึงจุดนั้นเนี่ยเราก็ต้องก็ต้องปรับตัวคือผู้หญิงเดี๋ยวนี้มันมันสุดยอดเลยมันต้องทำทุกสิ่งในทุกสิ่งในโลกล่าต้องแบบเป็นทั้งแม่เป็นทั้งเมียเป็นทั้งเอ็นเด็กเอ็นด้วยนะมันก็ต้องทำอ่ะเออ
อืม อ่าฮะ ค่ะ
ในขณะที่ผู้ชายเนี่ยถ้าผู้ชายบางคนมันมีคุณค่าต้องถามว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยมันมีคุณค่าพอที่จะทำให้ผู้หญิงเนี่ยต้องเปลี่ยนตัวเองเป็น
อืม
multiple multitasking ทำทุกสิ่งเนี่ยหรือเปล่าถ้าเราคิดว่าเขามีคุณค่าก็ทำผู้ชายก็เหมือนกันถ้าคิดว่าคนเนี้ยเราเลือกมาแล้วเป็นทั้งเมียเป็นทั้งแม่ของลูกทุกอย่างเนี่ยยูก็ต้องเหนื่อยแค่ไหนยูก็ต้องมาทำกันบ้านป่ะถ้าเกิดผู้หญิงสะกิดอ่ะใช่ป่ะ
อืม อืม ค่ะ
แล้วในทางกลับกันก็คือถ้าผู้หญิงบอกว่าชอบแบบไหนอะไรแบบไหนชวนไปเที่ยวมันบางอย่างมันก็ต้องก็ต้องทำ
ก็อย่างที่คุณหมอบอกแหละเนาะมันก็ต้องมันเป็นเรื่องของการคุยกันอะพอกลับมาสุดท้ายมันก็ต้องคุยกันคนนอนคุยก็ต้องคุยอะจ้าแล้วก็เราอย่างผู้หญิงเราอะเนาะที่เราเคยแบบเหมือนสมัยก่อนตอนเล็กๆเนาะหนูจะชอบถูกสอนมาให้รักนวลสงวนต้องระวังนู่นนี่นั่นเลยสมัยนี้นะจ๊ะไม่ต้องอายจ้ะจัดเลยจ้ะบอกแล้วจ้ะ
ใช่ต้องคุยกัน อืม อืมอืม
โอ้ย
เราต้องเป็นเอ็ดเด็กเอ็นให้ได้เมื่อไหร่ที่เราเป็นเด็กเอ็นได้แล้วเราเป็นหนังสือที่เขาอ่านไม่จบเขาไม่รู้ว่าวันนี้เราจะมาท่าไหนพรุ่งนี้เราจะมาท่าไหนรับรองได้ผู้ชายไม่ออกไปจากบ้านแน่นอน
เอ
โอ้โห
บางทีบางทีเขาบอกบางทีบางทีเป็นเด็กญี่ปุ่นวันนี้ใส่ชุดนักเรียน
อ่าพรุ่งนี้มาเป็นแบบ
บางคนพวกนี้มาเป็นแคทมันใช่แล้วบางคนไปไกลนะไอ้เรื่องถ้าไอ้เรื่องก็ทำโน่นทำนี่พยายามทำตัวให้เป็นดูเด็กตลอดเวลาเหมือนก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนรสชาติเนี่ยก็โอเคก็โอเคไม่งั้นก็
cat woman ค่ะ ค่ะ เป็นการสร้างสีสันแล้วเนาะคุณหมอเนาะเนาะอ่ะทีนี้ค่ะเมื่อเรื่องรู้เรื่องของ
อืม
sex แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วสุขภาพสุขภาพของ sex สุขภาพทางเพศอะไรเงี้ยมันเป็นยังไงคุณหมอเราได้เคยได้ยินคำนี้
สุขภาพร่างกายมีผลต่อความสามารถทางเพศไหมคะ
มีสิ มีสิผู้ชายเนี่ยง่ายสุดเลยเมื่อไหร่ที่ผู้ชายเป็นเบาหวาน
อ่าฮะ
ผู้ชายเป็น ความดันสูงหรือมีโรคหัวใจเนี่ยมันก็เป็นข้ออุปสรรคของการมีเพศมีเพศมี
อื
อืม
sex นะหรือบางที
ม
อ่ะอายุมากขึ้นไม่แข็งเงี้ย สู้เครียดเนี่ยเออพวกนี้ก็เป็นอุปสรรคนะฉันอยากผู้หญิงอยากแต่ผู้ชายไม่แข็งอ่ะ
เครียดนะคุณหมอ มันไม่ขึ้นนะจ๊ะที่รักมันไม่ขึ้นนะ
เออจ้ะ จ้ะ
แต่แบบนี้
จ๊ะอย่างเงี้ย
มันไม่ขึ้น
ต้องหาหมอเลยใช่ไหมคะ
แล้ว
ใช่มันต้องดูว่าวัยไหน
อืม
ถ้าอายุสมมติสักสี่สิบห้าสิบมันยังฟิตอยู่นะแต่ว่าเริ่มมีอุปสรรคแบบนี้อันนี้ต้องมาเลยต้องมาเลยอาจารย์ณัฐกรอาจารย์ยูโรเนี่ยช่วยได้ตอนนี้เทคโนโลยีไปไกลนะเรามีทั้ง shock wave มีทั้งรักษาฮอร์โมนมีทุกสิ่งเพราะอะไรเพราะว่ามันยังไม่ใช่วัยอ่ะไม่ใช่วัยที่คุณจะคุณจะ ไม่ขันไม่วัยไม่ใช่วัยที่คุณจะไม่ไหว
ค่ะ อือฮึ
นะอันนี้ที่หนึ่งทั้งผู้หญิงเนี่ยมันก็เหมือนกันผู้หญิงเนี่ยสำคัญสุดคือวัยทอง วัยทองคืออะไรคือ
อืม
ฮอร์โมนเพศเอสโตรเจนหายไปแต่สมมุติบางคนมันมาก่อนวัยอันควรไม่มีใครรู้นะจริงๆวัยทองเนี่ยถ้าก่อนสี่สิบแปดเนี่ยถือว่าเป็นโรค
อ๋อ
โอ้หมายความว่ามันหมดก่อนค่าเฉลี่ยคนไทยคือ สี่สิบแปดถึงห้าสิบสอง ถ้าหมดก่อนอย่างสี่สิบเนี่ย เราเพิ่งสี่สิบหมดประจำเดือนแล้วแล้วใครแล้วจะเอาอะไรไปสู้ผู้ชายเอาอะไรไปสู้คุณสามีไหวอะมันแห้งไปหมดเนี่ย
อืม
มันก็เป็นการรักษา วัยทองก็ต้องรักษาเพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูว่าช่วงอายุประมาณไหนใช่ไหมแต่บางทีบางคนก็เป็นโรคอีกแบบนึงก็เป็นโรคที่แบบอายุประมาณสามสิบ
ค่ะ
ยี่สิบ สามสิบเนี่ย ไม่เคยพออยากจะเปลี่ยนรสชาติไปเรื่อยๆหมอมีคนไข้มาปรึกษานะ ชีก็เข้าแอปหาคู่สามีก็อยู่ที่บ้านแต่ก็ไม่สนุกไม่กล้าบอกว่าไม่ว่าไอเนี่ยมาทำแล้วมันไม่สุดก็ไปหาคู่ ไปมีคู่ข้างนอกไป swinging ไป sex หมู่ไอ้พวกนี้ก็เป็นโรคหมดนะพวกนี้ก็เป็นสุขภาพทางเพศหมดแต่ก็ต้องหาไป
อืมอืม
explore จริงๆว่าจริงๆตัวตนของคุณเนี่ยต้องการอะไร
ค่ะ
แต่ว่าแต่ละคู่มันก็มีความแตกต่างกันไม่เหมือนกันอืม
อืม
ก็ต้องมานั่งถามตัวเองก่อนแหละเนาะ
อืม
ใช่
ว่าสุดท้ายแล้วตัวเองต้องการอะไร
แล้วถ้าคุยกันได้ก็คุยกันก่อน แล้ว
ค่ะ
เออ
ถ้าวันไหนหรือตัวเองพบว่าตัวเองมีปัญหาอะไรก็ปรึกษาแพทย์ได้
ใช่นะคะแล้ว
เออ
ค่ะ
ก็ในเรื่องของคุณผู้ชายแหละถ้าเกิดว่ามีปัญหาไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชายคุณผู้หญิงถ้ามีปัญหาเมื่อเราพบปัญหาอย่างที่คุณหมอบอกว่าเอ้ยในช่วงอายุมันยังไม่ใช่ทำไมเรารู้สึกว่าเราไม่มีอารมณ์เลยเราไม่อยากเลยเราเบื่อเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อีกอันหนึ่งนะอีกอันหนึ่งนะออกกำลังกายดีมากเลยนะคุณก็บอกออกกำลังกายกับพวกโยคะกับพิลาทิสเนี่ยช่วยเรื่องเพศมากเลยนะ
อื
อ่ะวันนี้เลย
เออ
มเคล็ดลั ค่ะเคล็ดลับ
วันนี้เลยเดี๋ยววันนี้จะไปโยคะอย่างเงี้ย
ไปจ้ะไปจ้ะไปจ้ะ
วันนี้ไปหาโยคะแล้วไปหาที่ลง โอ้
เออมันจะมีท่านะมีท่าบางท่าที่ฝึกกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อเชิงกรานนะพิลาทิสพิลาทิส
อ๋อ อ่าให้เราแบบ fit and firm ตลอดเวลา
ใช่ใช่
ให้คุณผู้ชายรู้สึกว่าแหมมันแน่นจริงๆไง
<laughs> ขนาดนั้นยายยมนขนาดนั้น
โอเค อ่ะ ทีนี้ค่ะคุณหมอคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าเรา เราถ้าเกิดเราเป็นอันเนี้ย เราต้องหาคุณหมอละนะคะเราเป็นอย่างนี้เราต้องหาคุณหมอละ
อ่า
เรามีแบบนี้เราต้องหาคุณหมอแล้ว แล้วถ้าเกิดว่า เราอันนี้เราพูดถึงเรื่องลูกเลยนะ เราอยากให้พูดคุณพ่อคุณแม่เข้าใจด้วย
อืม
เพราะว่าอันนี้มันเข้าสู่เดือนนี้เนาะ ถ้าลูกมาปรึกษาเรื่องนี้คุณพ่อคุณแม่ควรทำยังไง
อ้าวอายุเท่าไหร่จ๊ะอายุเท่าไหร่จ๊ะ
หูผึ่งเลยค่ะคิมหูผึ่งเลย
ต้องถามว่าลูกอายุเท่าไหร่
อ่า อ่ะ หนูไม่รู้ไง หนูยังไม่มีลูกหนูยังไม่แต่งงานเลยคุณหมออย่างเงี้ย
เออ
เอางี้ต้องแปลว่าคือคำถามจะถามว่าควรจะพูดเรื่อง sex กับลูก
ใช่หรือเปล่า
ยังไงเมื่ออายุเท่า
อืม
ใช่ใช่
ไหร่อะไรเงี้ยใช่
อื
ใช่ใช่
ไหม
คุณหมอ
ม
ในฐานะที่คุณหมออ่ะ คุณหมออาจจะเป็นคุณแม่สามีหนูในอนาคตก็ได้ เพราะคุณหมอมีลูกชาย
อุ้ยเดี๋ยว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 
<laughs> อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลูกชายลูกชายฉันสามคนขายออกหมดแล้ว
อ่ะ ไม่ได้ปิดกัน แต่กีดกันเลยทีเดียว
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นมันก็ว่ากันไป
อ่ะโอเค เราต้องคุยยังไงเราต้องคุยยังไงคะ ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ฟังอยู่ อ่ะ นอกจากที่จะเอาไปใช้กับตัวเองแล้วด้วย เราจะใช้กับลูกเรายังไง ถ้าเกิดวันหนึ่งอยู่ดีลูกเราเดินขึ้นมาแล้วบอกว่า หนูไม่ชอบอย่างเงี้ย หนูทำยังไงดี หรืออะไรเงี้ย เป็นที่ปรึกษาทางเรื่อง
หมอหมอชอบเรื่องนี้เรื่อง
sex ให้ลูกด้วย
sex เรื่องการคุยกันเรื่องเพศกับลูกเนี่ยอินเตอร์ลงต้องบอกเลยนะโรงเรียนอินเตอร์เนี่ยทำได้ดีหมอมีคนไข้ที่มาจากโรงเรียนอินเตอร์แล้วก็โรงเรียนไทยเนี่ยครูโรงเรียนอินเตอร์เนี่ยจะเปิดใจแล้ว
อือฮึ
intro มาแล้วในระดับหนึ่งใช่ไหมเขาก็จะมองว่าไอ้การที่เด็กเป็นแฟนกันเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกใช่ไหมแต่พอยก็คือเวลาเราสอนลูกถ้าลูกมาถามหมอว่าเอ้ยเขามีแฟนนะแล้วถ้าลูกเราเป็นลูกสาวก่อนเอาสมมติเราเป็นลูกสาวเป็นแฟนแล้วผู้ชายเนี่ยจะขอมี sex ด้วยเนี่ยเราต้องถามกลับว่าหนูพร้อมหรือว่ารักผู้ชายคนนี้มากพอที่จะยอมมีอะไรกับเขาโดยที่ยังไม่ได้แต่งยังไม่ได้ยังไม่ยังไม่ได้สามารถจะรับผิดชอบชีวิตตัวเองได้
อือฮึค่ะ
แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะเอ่อยังต้องพึ่งพาพ่อแม่อยู่เนี่ยคุณคุณแล้วคิดว่าถ้าถ้าไม่ถ้าผู้ชายคนเนี้ยเราไม่ยอมมี sex ด้วยแล้วมันก็จะทิ้งเราเลยเนี่ยไอ้แบบนี้ผู้ชายแบบเนี้ยมันใช้ได้ป่ะเออ
อืม
อืม
ใช่ป่ะ
อือฮึ
แต่ถ้าเราบอกว่าเอ้ยผู้ชายเนี่ยก็มีความเราก็โตแล้วลูกสาวเราก็โตแล้วแล้วผู้ชายก็ทำงานแล้วไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยไม่แปลกถ้าเขาจะมีกันก่อนมันก็ถึงต้องถามก่อนว่าอายุเท่าไหร่จ้าที่จะมาถามเรื่อง
อื
sex ใช่ไหมแต่แต่ที่คุณพ่อคุณแม่สยดสยองที่สุดก็คือวัยเรียน
ม อืม
sex ในวัยเรียนเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่
ค่ะ
เพราะอะไรเพราะว่าเวลาเด็กมี sex ในวัยเรียนปุ๊บเรากลัวท้อง
ใช
อืม
่
เออเราก็ต้องถามเราก็ต้องมานั่งประเมินลูกดีๆว่าเฮ้ยมันไปถึงขั้นไหนแล้ววะถ้ามันแค่กอดแค่
ค่ะ หอมกันอะไรอย่างเงี้ยจับมือใสๆเออ
ไปเที่ยวหอมกันจับมือใสๆไอ้แกนี่ก็ไปตีโพยตีพายว่าลูกฉันคงจะไป
อืม
อืมอืมอืม
ไปซื้อถุงยางกันแล้วล่ะ
ก็ไม่ได้
<laughs> ก็ไม่ได้อันนั้นก็มันก็อาจจะแบบเออตีตนไปก่อนไข้นิดนึงนะปัญหาถ้าลูกสาวเนี่ยอันดับแรกคืออย่าให้อยู่ในที่ที่มันเป็น
อ่า
เขาเรียกว่าที่ private
ค่ะ
เออ อันที่สองคืออย่าให้ผู้ชายมาจับจุดสัมผัส จุดที่ผู้หญิงจะแบบโอ้โหโดนแล้วอ่อนระทวยพร้อม
จุดไหนเหรอคะคุณหมอคะติ่งหู
<laughs> อ่อนระทวย ติ่งหู ร่างกายเนี่ยต้องระวังมากๆ
ค่ะ
เราก็ต้องบอกเลยเฮ้ยถ้ามันถ้ามันจะไปถึงจุดนั้นอยู่มีหน้าที่ต้องหยุด อยู่มีหน้าที่ต้องหยุดใช่ปะเออใช่ปะแต่ถ้าเป็นเด็กผู้ชายปุ๊บอ่ะนี่ก็บางคนก็บอกเฮ้ยต้องดูดีๆเพราะถ้าเป็นผู้หญิงเป็นฝ่ายรุกเดี๋ยวนี้มีผู้หญิงรุกเยอะเออเราเป็นลูกชายเรามีลูกชายเราก็อยากจะบอกเฮ้ยแกแกคิดดีๆนะแกเป็นลูกชายถ้าผู้หญิงเขาเปิดช่องขนาดนั้นเนี่ยแกแกพอแกมีถุงยางยังวะแก
เบรกค่ะ อย่างเงี้ยเนาะบอกเลยเบรกค่ะ ค่ะ อืม
ไหวเปล่าที่จะสมมติยอมรับปัญหาคือชอบเขาจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่ชั่วครั้งชั่วคราววะเป็น friend friend with benefit จบแล้วจบกันไม่มีใจไม่เล่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม สนุกสนุกแหละ อืม ค่ะ
ก็คิดดีๆแล้วก็ถ้ายังไม่พร้อมเนี่ยอย่าเพิ่งไปทำอะไรเขาดีกว่าปะ
อ่า
เราก็จะบอกผู้ชายว่าแกอย่าเพิ่งไปทำอะไรเขาเลยเห็นใจกันหน่อยอย่างเงี้ยไม่งั้นเดี๋ยวมันก็มีปัญหาพัวพันติดพันกันระยะยาว
ค่ะ
ต้องดูว่าหนึ่งลูกชายลูกสาวสองวัยไหน
อืม
ถ้าถ้าจบแล้วทำงานแล้วเนี่ยหมอว่าพ่อแม่มีบทบาทน้อยมาก
ค่ะ
อืมอืม
ถ้าลูกจบหรือว่าลูกทำงานแล้วเนี่ย
เขาตัดสินใจเองแล้วเนาะ
ถูกต้อง
อืม
บางครั้งเนี่ยแล้วก็ไอ้เรื่องโรงเรียนเนี่ยจะสอนเรื่องการมีคุมกำเนิดหรือการป้องกันเนี่ยโรงเรียนสอนโรงเรียนอินเตอร์สอนได้ดีอันนี้ต้องยอมรับเพราะว่าทัศนคติของครูเขาจะเปิดกว้าง
ค่ะ ก่อนที่เราจะปล่อยคุณหมอไปประชุม <laughs> หรือไปหาคนไข้ต่อ อยากถามว่ามี sex ช่วงโควิดต้องใส่แมสไหมคะ
แก
แมสบนแมสล่างเลยเหรอ
ฉันว่านะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ติงตองอ่ะต้องใช้คำนี้ติงตองอ่ะโควิดมาทางไหนวะน้ำลาย
ค่ะ
หายใจ
ค่ะ
แล้วแกมี sex กันยังไงวะหน้าแกไม่แนบกันเหรอ
เออ อย่างงี้ไง
ใส่แมสมันจะช่วยเหรอเออ
เออดังนั้นการมี sex ในช่วงโควิดนะคะ ห่าง สอง เมตรที่เราได้ยินกัน หรือใส่มงใส่แมสมันเป็นเรื่องไร้สาระ
งั้นเอ
ไร้
ทีเค
นะคะ
ก่อน
สาระ
เออชี้กำลังจะพูดเลยพี่
ได้ปะ
งั้นก่อนจะมี sex กันกรุณา เอ ที เค ก่อน เอาละค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่มีปัญหานะคะ หลังจากการที่ไม่ใส่แมสแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าคุณมีปัญหานะคะก็สามารถที่จะ add ไลน์ Samitivej นะคะ เป็น ไลน์ แอท Samitivej นะคะ แล้วก็เลือกไปที่ปุ่ม item ค่ะ หาหมอออนไลน์หรือว่า virtual hospital นั่นเองนะคะ คุณมีปัญหาคุณสามารถที่จะโทรมา consult คุณหมอได้เลยเป็นตัวต่อตัวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราไม่ต้องไปเขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องอายด้วยนะคะ เพราะว่าเรามี His and Her Clinic ด้วยนะคะ Health Clinic ด้วยนะคะ เราก็ปรึกษาได้เลยเรื่องนี้ไม่ว่านก
เรื่องเนี้ยเหรอ
ฮะ
เราต้องเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ก่อนป่ะ
เรื่องนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นนกเขาไม่ขัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณผู้หญิงที่แบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วรู้สึกแบบหมด
อ่า
passion อะไรอย่างงี้ ปรึกษาได้เลยนะคะ
อืม
ที่คลินิกนี้นะคะ
ค่ะ
อย่าลืมนะคะ เข้าไปที่ ไลน์ แอดนะคะ แล้วก็ add เข้าไปนะคะ ไลน์ แอด Samitivej นะจ๊ะ ปรึกษาได้เลยนะคะ ไม่ต้องเดินเข้ามาหาหมอเรารู้สึกอายด้วยนะคะ โอเค วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณหมอมากๆเลยนะคะ ขอบคุณใครนะคะพี่ขิม
ขอบพระคุณนะคะนาวาอากาศตรีแพทย์หญิงณัฐยารัชตะวันค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เย้ เอาละค่ะ แล้วก็สำหรับเดือนนี้นะคะใกล้ที่จะเข้าดาวแล้วนะคะ ใครที่คิดว่าอยากเข้าดาวอย่างมีความสุขฟัง อี พี นี้นะคะ แล้วก็ไปปฏิบัติกันซะนะคะอ่ะวันนี้
เขาดาวแบบไปสวรรค์
โอเค <laughs> เขาดาวนี้เราจะไปสู่สวรรค์ชั้นเจ็ดเฮ้
ค่ะ
<laughs> โอเคอ่ะพี่คิมคะสำหรับท่านที่อยากจะติดตามพวกเราค่ะเขาสามารถติดตามพวกเราได้ที่ไหนกันบ้างคะ
ค่ะ ไม่ว่าจะปีนี้หรือปีหน้าพบกันได้เวลาเดิมวันพุธที่
อ่ะ ค่ะ
สอง และ สี่ ของเดือนค่ะ ทาง Apple Podcast Facebook Podbean SoundCloud Anchor Spotify แล้วก็ YouTube ของโรงพยาบาลสมิติเวชด้วยค่ะ
ค่ะเข้าไปใน YouTube นะคะอย่าลืมกด Subscribe นะคะกดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้กับระมนคนสวยและก็พี่ขิมด้วยนะคะวันนี้นะคะรายการ What the Health เมาส์สุขภาพกับหมอนะคะลากันไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Samitivej Podcast. What the Health?
เมาส์ เมาส์เมาส์
เมา เมาสุขภาพกับหมอค่ะ
เมาสุขภาพกับหมอค่ะ